นาคอนเนตโต้เพลงสุดท้ายทำเป็นหรือยัง
เฮ้ย
เยอะมากเพื่อน
เดี๋ยวรู้กัน
เยอะมากจริงๆ
เออ
เยอะมาก
โอเค ก็ชื่อเพลงว่า อะไรวะ
ใครสักคน
เออ ใครสักคน เดี๋ยวทำให้ฟังแล้วกันนะครับ ถ้าฟังหน้าหนาวเนี่ยกำลังดีเลย
อ่า
อ่า แต่ว่ากูขออัดรายการก่อนแล้วกันนะ
<laughs> แขกรับเชิญด้วยนะ
กูขออัดรายการก่อนแล้วกัน
โอเค สาม
สอง
สอง หนึ่ง action เอ้สวัสดีครับ รายการกินเป็นเพื่อนพวกเรา Double Tap นะครับ ก็วันนี้ เฮ้ย อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้เป็นคนที่เอากับข้าวมาให้เรากินในวันนี้ไง
งั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณเกตนะครับ
เย้ ได้เงยหน้าโงหัวขึ้นมาสักทีนะคะ หลังจากที่ต้องมาแกล้งนอนตาย
อันนี้มาจากร้านอะไรครับผม
มาหลายนาทีเมื่อกี้นี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกดนะคะ ก็มาจากร้าน Fries Day I'm in Love เป็นเฟรนช์ฟรายสไตล์ไทย ๆ ที่จะทำให้ทุกคนนะคะ จะต้อง in love ไปกับหน้าของเฟรนช์ฟรายของเราค่ะ
อืม
เออทำไมมัน
ด้วยความที่
รอนาน
ทำไมมัน over แซงพวกกูวะเนี่ย
ด้วยความที่ที่ทำทั้งเป็น เอ็ม ซี ด้วย เป็นพริตตี้ด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วยนะครับ
เป็นเจ้าของร้านด้วย
ก็ดีครับวันนี้พลังงานล้นเหลือพอๆกัน อ่ะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นเฟรนช์ฟรายแบบไทยๆเนี่ย มันไทยยังไงฮะ
มันไทยเพราะว่าปกติแล้วนะคะ ที่ไปทานเฟรนช์ฟรายที่อื่นเนี่ยก็จะมีแต่หน้าชีสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย
มีหน้าเชี่ยด้วยที่นี่ อ๋อ โทษโทษโทษกูขยี้
อันนี้คนขายคนคนขายแล้วค่ะไม่ใช่นะคะ แต่ว่าเราก็อยากจะทำหน้าที่เป็นสไตล์ไทยๆที่คนไทยเนี่ยเอ่อชินเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็น original ไทยสไตล์เอ่อ
อ่า
additional แบบนี้นะคะดิฉันก็แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ
เออ
เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ อันนี้เป็นอกไก่
ผมอัดโปรตีนเข้าไปก่อน
อ่าแล้วเดี๋ยวมาทานคาร์โบไฮเดรตด้วยกันนะคะ ก็สำหรับหน้าสไตล์ไทยๆของเรานะคะก็จะมีเอ่อต้มยำกุ้งค่ะ
ครับ เฮ้ยเฮ้ย
นี
เดี๋ยว่นะ เดี๋ยวนะ มิด
อันนั้นผมผมขอเล่าประวัติโคตรสุดยอดอะคือวันนั้นเนี่ย
แล้วก็
ก่อนอื่นครับมึงแดกน้ำก่อนดีกว่า
กลืนกลืนกลืนก่อนนะคะ
วันนั้นเนี่ย
มันก็จะติดคอค่ะ วันนั้นมาหนูเล่าให้ฟังนะคะ วันนั้นพี่พี่ Double Tap เนี่ย ไปถ่าย เอ็ม วี กันที่ตลาดนัดจตุจักรซึ่งร้าน
ครับ
Friday I'm in Love ของเราเนี่ยก็อยู่ที่จตุจักรโครงการหนึ่งซอยสามสิบเจ็ดนะคะแล้วก็
ไหนๆก็โฆษณามาขนาดนี้นะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามสี่แปดสอง บอกไปเลยแล้วกัน
เบอร์ขึ้นข้างล่างนี้ครับ
ใช่ ค่ะ โทรมาตอนนี้นะคะ ภายใน สิบห้า นาทีนี้
เดี๋ยวครับผมขายเฟรนช์ฟรายให้ได้ก่อนครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ก็วันนั้นพี่ๆเขาไปถ่าย เอ็ม วี กัน แล้วก็อยู่หน้าร้านเราพอดี แล้วก็เห็น เอ๊ะ นี่พี่ Double Tap นี่นาไปแบบว่าเต้นๆอะไรกันอยู่
ฮะ
หิวมากวันนั้นมันมีนี่เพลง
ตรงนั้นเออ
ยกมือมา
ยกมือมาของซาวแท็กหนังเรื่องเอ่อ
Oversize ทลายพุง
ที่กำลังจะเข้าเดือนมีนานี้แล้วหิวมาก
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นลูกน้องที่รู้จักกันมาเขาเลยแบบพี่นี่หิวเหรอพี่เข้ามานี่เข้ามานี่เขาเอาไอ้นี่มาให้น้ำมะนาว
ใช่ นะคะ ชามะนาวจากร้านปังแมน
ชามะนาวมาให้ เออมาให้สักพักเขาก็แถมไอ้นี่มา
อ่า ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพี่ ชิมชามอื่นแล้วพี่ก็อืมอร่อยอร่อยอร่อยแล้วก็ระหว่างชิมแล้วก็กำลังจะกลับไปแต่งตัวกันเนี่ย
ค่ะ
อืม
ปรากฏพอมาชิมเนี่ยตัวนี้จานนี้ทุกคน present ครับคืออาจจะอร่อยหมดแล้วแต่คนชอบแต่ไอจานเนี้ย
เออ
อ่ะ
งับไปคำแรกปั๊บทิ้งกระเป๋าให้ทีมงานแล้ววิ่งกลับมาที่ร้าน
อันนี้เรียกว่าเป็นทีเด็ดของร้านเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะรสต้มยำกุ้งอันนี้ก็แฟนนี่เขาเป็นคนคิดซอสขึ้นมาซอสต้มยำกุ้งนี้ขึ้นมานะคะก็เรียกได้ว่าเออยังยังไม่มีขายที่ไหนก็ที่เราเนี่ยเป็นที่แรกที่ขายซอสต้มยำ
อ๋อ อ๋อ เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
กุ้ง
ตัวเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
ใช่อันนี้ก็จะมีกลิ่นคือฝรั่งเนี่ยจะชอบทานมากแล้วก็คนจีนนะคะ
อ่ะ
อืม
พี่วิทย์เอาเฟรนช์ฟรายป้อนพี่มันหน่อย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เดี๋ยวนะคะ
ไม่ได้
เอากูกูจ่ายให้มึงกูจ่ายให้มึงอ่า
ผิดรายการ
เออ
ก็ตอนทอดมาเนี่ยกรอบกริบเลยทีเดียวนะคะก็ปกติเวลาที่เราจะเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีการ
อืมอร่อยนะ
warm เฟรนช์ฟรายก่อนก่อนที่จะเสิร์ฟทุกครั้ง
อ่าหัวใจมาแล้ว
หัวใจมาแล้วอ่าเดี๋ยวยกมาให้ดู
นะคะ แล้วก็ เย้ อันนี้ก็จะเป็นทั้งสี่หน้า อันนี้ใกล้ๆไปค่ะ
ยัง อายเลยนั่นน่ะ
เห็นเห็นหัวสิวนะคะ
อ่า
ก็อันนี้จะเป็นหน้าชีสอันนี้เราก็ใช้ชีสแท้ เนยสดแท้เสิร์ฟพร้อมเบคอนกับแฮมไส้กรอกประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเวลาเสิร์ฟก็จะประมาณนี้เลยแต่ปกติเราจะราดซอสไปแต่วันนี้มาถ่ายรายการเราก็เลยแยกซอสให้
อ่า อันนี้เป็นหน้าอะไรครับ
อันนี้เป็นหน้าลาบทูน่าค่ะตัวนี้ฝรั่งก็ชอบทานเหมือนกันเพราะว่าเขาก็แปลกนะคะนี่เราก็มีข้าวคั่วมีผักชีฝรั่งคนญี่ปุ่นก็ชอบทานนะคนญี่ปุ่นชอบทานผักชีแปลกมากนะคะ
อ๋อ
อืม
อ่าแล้วก็มีพริกแห้งให้ด้วยนะคะเสิร์ฟหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเวลาเราเสิร์ฟส่วนตัวนี้นี่ก็จะเป็นนางเอกอ่ะใช่เป็นพระเอกของเรานะคะก็เป็นรสต้มยำกุ้งนั่นเองค่ะซอสของเราก็จะมีความเป็นต้มยำคือเอ่อมีเคยมีลูกค้าเป็นต่างชาตินะคะมาทานเขาก็บอกอุ้ยเหมือนซุปเลยนะคะ
อืม นี่พระเอก
อ่า
เหมือนซุปต้มยำประมาณนี้แต่นี้ก็จะเข้มข้นเป็นในเอ่อมาแบบในสไตล์มายองเนสนั่นเองใช่ค่ะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกุ้งเด้งนะคะตะไคร้มะนาวพริกแล้วก็ใบมะกรูดแบบนี้เลยค่ะ
อืมใช่ใช่ feel นั้น เป็นครีม อ้ายเมื่อไหร่จะได้กินสักท
โอ้
เออนะคะส่วนนี้จะเป็นเอ่อต้มยำเอ้ยไม่ใช่ขออภัยค่ะเป็นวาซาบิใช่แล้วนี่เราก็ใช้วาซาบิสดนะคะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมเอ่อ
ี วาซาบิ อ่านี่วาซาบิ
ปูอัด
สาหร่ายเอ่อสาหร่ายปูอัดจริงๆจะมีไข่กุ้งด้วยแต่ว่าขออภัยนะคะวันนี้เนี่ยเอ่อบางอย่างมันหมดคือมาจากร้านเลย
สาหร่ายปูอัด
อ๋อ
ไข่กุ้งหมดมีแต่ไข่
มา
มีแต่ไข่หำ
อะไรพูดพูดมีแต่ใครอะไรพูด
เอาเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดนะ
มีแต่ไข่คน
เออไข่คนที่เป็นไข่คนในกระทะใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไข่ไข่กูเนี่ยแหละ
ไข่คนจริงๆถุย
บาทกี่บาทใช่
อะไรนะ
ราคาราคา
ไหมคะ อ๋อราคาจะเท่ากันหมดเลยค่ะเก้าสิบเก้าบาทแต่ถ้าหากเกิดว่ามาจากรายการกินเป็นเพื่อน
อ่า
อ่าเป็นร้อยห้าสิบ
เออ
ถุย
ราคาพิเศษ
แพงเป็นพิเศษ
แพงเป็นพิเศษไม่ใช่ค่ะถ้ามาจากรายการกินเป็นเพื่อนปกติเนี่ยเราก็จะเออเสิร์ฟแบบว่าเป็นเป็นหน้าเป็นหน้าเป็นหน้าให้แบบนี้นะคะแต่ถ้ามาจากรายการกินเป็นเพื่อนเนี่ยเราให้สองหน้าถาดเดียวแบบนี้เลย
เอ้ ยโอ้โห โอ้ยเฮีย
อยากได้ซอสไหนเอ
ทำไมมันโคตรป่านี่วะ
อ พี่ พี่ผมมาจากรายการกินเป็นเพื่อนแต่ผมอยากกิเป็นแฟนอย่างนี้เออก็มาบอกได้นะคะ
เออ เออ
และอยากจะได้ซอสไหนเนี่ยอยากลองต้มยำกับชีสได้ไหมเราเอาถาดเดียวได้จัดให้พิเศษ
แก้วหูบอด
ขอไปค่ะจัดให้พิเศษสำหรับแฟนคลับรายการ Double Tap เลยเออ
อ่า อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวขอกินให้กับชาวแฟนเพจดูก่อนได้ไหมฮะใครอยากให้กินให้ดูตอนนี้ครับผมขอกดว้าวครับผม เรียนตามนี้นะครับ
แล้วก็ใครที่ถ้าเรียนตามนี้ใครที่เพื่อนๆรู้จะกูจะพูดว่าอะไรนะ จะบอกว่า
ออกออกแหล่งใต้เลยทีเดียวค่ะ
จะบอกว่า
อ่ะว้าวว้าวว้าวมาสองว้าวแต่กี่ว้าว
พิมพ์พิมพ์คอมเมนต์ พิมพ์ พิมพ์คอมเมนต์แท็กชื่อเพื่อนๆเข้ามาดูเยอะๆถ้าเพื่อนใครกำลังหิวและอยากจะแกล้งเขาแต่เขากำลังไดเอท
สี่ว้าวฮะ เออ
กดไลค์กดไลค์มีกดไลค์
พิมพ์ชื่อคนนั้น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดว้าวสิบสองสิบสามสิบห้า
อ่ะ อ่ะโอเคงั้นกินเลยว้าว
ว้าวนี่คืออันไหน
ว้าวเดียว
อ้าวลืมเลยกู
ว้าวนี่คืออันนี้อันนี้คือไลค์อันนี้หัวใจอันนี้ว้าวเอาลาบทูน่าเหรอ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ โอ้ยว้าวเยอะ
มีหน้าโกรธด้วยมีหน้าโกรธจะกิน
อ๋อนี่คือหน้าโกรธนี่คือหน้าโกรธ
ลาบทูน่าเหรอ ว้าวนี่คือลาบทูน่าปะ
ก็พูดเองนะ
ก็พี่พูด
เออโอเคอ่ะ
ฟังที่ไลฟ์
สำหรับลาบทูน่านะคะถ้าใครมาทานที่ร้านเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าเราก็จะราดซอสลงไปแล้วก็มีการเติมข้าวคั่วผักชีฝรั่งนะแล้วก็เสิร์ฟพร้อมทูน่า
อันนี้คือข้าวคั่วนะฮะมา
ใช่นะคะแล้วก็ตัวซอสเนี่ยเราก็จะปรุง จะมีความเป็นลาบมากๆแล้วก็รวมถึงมีพริกแห้งแล้วก็หอมทอดด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใจเย็นดิเฮ้ย
ขายแรงมาก
เอา
อ่ะดูนะดูนะฮะดูนะฮะจานนี้เก้าสิบเก้าบาท
หักคอหักคอ อ้าว
หืม
เคี้ยวดังๆเคี้ยวดัง
กรอบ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 
กินแล้วมันไม่เข้าใจ กูขอมึงเลย
คือปกติทุกหน้าทุกหน้าที่เราเสิร์ฟนะคะเราจะเสิร์ฟพร้อมท็อปปิ้งก็คือจะเป็นเนื้อเอ่อมีมีเนื้อสัตว์เนี่ยเสิร์ฟอยู่
สอง
เฮ้ย
กับเอ่อ
พ่อแม่
ทุกทุกเมนูเลย
กินแล้ว
นะคะ
เฮ้ย
นอกจากซอสเนี่ยยังมีอันนี้ด้วย
กินยัง
ลาเอ๊ะเออ
กินแล้ว
ชีสชีสนี่อันนี้เป็นสูตรของที่ร้านนะคะอันนี้คือคือเป็นสูตรของคุณแม่แฟน
อร่อย ใจเต้นเลย
คุณแม่แฟนเป็นคนคิดสูตรชีส
อ๋อ พี่โบ
กินแบบหนังชิ้นเดียวกินสองคน
นี้
พี่โบพี่โบ
มามาเน็ตกินเดียวสองคนปากต่อปาก
ชิ้นยาวๆหน่อย
ไปกินยาวๆหน่อย
แม่ผมอยากอะไร
อ่ะ
นะ
ก็เราจะใช้ชีสชีสเชดดาร์ชีสนะคะแล้วก็เนยสดจริงๆอ่ามันก็จะมีความหอมเนยแล้วก็มีเอ่อความรสชาติชีสอ่าชีสแท้ประมาณนี้นะ
อืม อืมใช่หอม
อันนี้เป็นหน้าทูน่านะครับผมตักให้ดู
คะ ใช่นี่เป็นลาบ เป็นลาบ
เต็มๆลาบทูน่าฮะ
อ่านั่นแหละ
อืม
เธอน้ำเสียงเข้ามา
กินกับน้ำพริกหนุ่มได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ฮะ
กินกับอะไรก็อร่อยนะคะบอกเลย
โอเค ขอบคุณมาก เลยสำหรับชาวแฟนเพจแล้วก็แท็กเมื่อกี้ได้กินเอ่อตัว เอ่อลาบทูน่าเนี่ย
ลาบ ค่ะ
ด้วยทุกอย่างของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อแบบเป็นเนื้อเป็นเอ่อ มายองเนสหมดเลยคือเนื้อจะข้นๆหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีความหอมของข้าวคั่วด้วย
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
เชี่ยงอร่อยสัส
สุกี้เอเนจี สุกี้ได้ไหม
สุกี้ กินกับสุกี้ก็ได้ค่ะนะ
เริ่มเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่ม
คะ
ความกวนตีนครับ
เอาเอาเอาตามเอาตามสบายพี่เลยอ่ะพี่อยากกินกับสุกี้หรือจะกินกับต้มจืดก็ได้แล้วแต่
มีสอน beatbox ที่ไหนครับ
อ่า
ไปนะ
สอน beatbox ที่ไหนคะ
เรา inbox เดี๋ยว inbox เข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวพี่มิตรก่อนเลยครับผม ที่พี่มิตรมดดาราดับเบิลแท็บนะ
น้องมากินนะ
อ่ะแล้วก็เออคือจริงๆเราก็ใช้ base เนี่ยเป็นมายองเนสแต่เราใช้มายองเนสอย่างดีนะคะแล้วก็
รายการแม่งงงไอ้เหี้ยคน คนไม่เข้ามากินคนเข้ามา
อันนี้แม่งมาจบเฉยเลยอ่ะสคริปต์ก็ไม่มีพูดก็ไม่พูด
เป็นผู้ชมในรายการ
ไอ้เหี้ย
อยู่เข้ามาป้าแล้วก็เดินออกไปอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ
เออ
เพิ่ม carb ไง
เออ
เออใช่ถูกต้องนะคะเราจะมีมีพลังนะจริงๆคาร์โบไฮเดรตเนี่ยสำคัญ
ฮะ
สำคัญต่อร่างกายมากเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะ
ส่วนอันนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นรสต้มยำกุ้งเออบอกเลยนะว่าคนจีนชอบมากนะคะคนจีนชอบมากแล้วคนจีนก็
ครับผม
คนไทยก็ชอบฝรั่งเนี่ยเขาอาจจะทานเผ็ดไม่เก่งเราก็เลยมีการปรับรส
อืม
ให้ มีกลิ่นเผ็ดแต่ว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้เผ็ดเท่าคนไทยแต่เวลาเราเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟพร้อมพริกค่ะคือถ้าคนไทยกินแล้วมันไม่เผ็ดสะใจเนี่ยก็สามารถที่จะกิน
อืม
พริกสดๆยังยังนะคะพริก
อร่อยไม่อร่อยเนี่ยทีมงานแม่งเดินเข้ามาจกเดินเข้ามาจก เยี่ยโหดสัส
แล้วก็มี
ไม่ได้เกรงใจบูสกรีนกูเลย
แล้วเราแล้วเราเนี่ยก็จะ มีการโรยตะไคร้ไปด้วยค่ะ
อืม
ต่างชาติเขาก็จะตื่นเต้นตกใจกับแบบว่าเฮ้อไทย herb
อืม
ประมาณนี้นะคะ
อืม
ไปเธอแปลว่าอะไร
ไทย herb ก็คือสมุนไพรไทยอ่าประมาณนี้นะคะพร้อมสมุนไพรไทยแล้วก็กุ้งเด้งด้วยนะคะที่เราเสิร์ฟทุก
อ่า ตั้งแต่มากูยังไม่ได้พูดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยโหดสัส
ปกติแวนจะเป็นตัวชง
กูชงไอ้แม่งชงเองตบเองขยี้เอง
ไม่มือเข้าอะไรกันนี้ตลอด
ตอนแรกก็บอกเออจะเข้าดีเหรอคะ
แล้วมือทีมงานก็เข้า
มือเข้ามือเข้า
มือทีมงานก็เข้ามือทีมงานก็เข้า
ต้องกินตอนร้อนๆอร่อย
เฮ้ยเอาจริงนะเว้ย
รายการที่อะไรวะ
เดี๋ยวพูดแบบนี้เลยอย่าหาว่าอวยแล้วกัน คือ ถ้าเราจะซื้ออะไรอ่ะยุคนี้มันต้องคุ้มไว้ก่อนจริงป่ะเงินแม่งหายากที่หายแล้วแบบ
อ่า ใช่ อ่า
นักเรียนเป็นนักเรียนเงี้ยแม่ให้เงินมาแม่งจำกัดอ่ะไอเนี้ยอย่างไอเนี้ยเก้าสิบเก้าบาทใช่ป่ะ
จบไม่เสร็จ ค่ะ
ไอเนี้ยเก้าสิบเก้าบาทกินเนี่ยกินกันสี่คนเนี่ยหารกันคนละเท่าไหร่ยี่สิบห้าบาท
อ่า
อ่ะแล้วกินบอกได้เลยฮะคือมันแซ่บจริงมันแซ่บแล้วมันก็จุกจริงแล้วถ้าเกิดคุณบอกว่ามาจากกินเป็นเพื่อนเนี่ยคุณจะได้แบบราดสองหน้าไปเลย
อ่า เออปกติเนี่ยเราจะขายแบบว่าก็เป็นหน้าหน้าไปใช่ไหมคะแต่ว่าพิเศษเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเอ้ยบางคนอันนี้ก็อยากลองอันนั้นก็อยากลองแต่มาแค่สองคนทำยังไงกลัวกินไม่หมด
อืม
สำหรับแฟนรายการนะคะของ Double Tap นะคะรายการกินเป็นเพื่อนก็บอกผมมาจากรายการกินเป็นเพื่อนครับผมอยากได้ซอสนี้กับซอสนี้จัดไปเลยให้ไปเลย
ไอ้เหี้ย เทปนี้แม่ง เทปนี้แม่งไม่มีความเป็นรายการเลยเทปนี้แม่งโคตรวาไรตี้อ่ะมึงอยากทำอะไรก็ทำ
มึงก็พูดไปดิกูจะกิน
ก็ ปกตินะคะก็จะเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์ตลาดนัดจตุจักรโครงการหนึ่งซอยสามสิบเจ็ดนะคะก็จะมีเฟรนช์ฟรายร้านไฟเดย์แล้วก็มีขนมปังปิ้งร้านปังแมนด้วยนะแล้วก็ขายด้วยกัน
สู้หมด
อี อี พี แล้ว อี พี ถัดไปถ้าว่างๆเอาขนมมารีวิวกัน
คอมเมนต์มา
ได้เลยนะมีนมมีนะ
พี่ผมว่าให้ทีมงานมาถ่ายเถอะจบๆเอา
เขาบอกไม่ชาร์จอ่ะนี้เลย
บอกเลยนะฮะอย่างหน้าวาซาบิ
ส่วนซอสนี้อ้าววาซาบิอันนี้เราใช้วาซาบิสด
เฮ้ยไม่ได้ลองเนี่ย
หลายคนแม่งมองข้ามเว้ยสำหรับไอ้ซอสวาซาบิเนี่ยหลายคนมันมองข้ามจริงแต่ผมบอกได้ว่า เฮ้ยเผ็ดนะนิดเดียวนะ
ใช่ใช่ คือมีมีต่างชาติ
มาป่ะ ดูหน้ามิดดูหน้ามิดมิดดูนะมองไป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 เออ
มีต่างชาตินะคะ บอกว่า I like spicy which one spicy อันไหนที่เผ็ดแล้วก็บอกว่าวาซาบิ เขาบอกจัดมานะเราก็จัดไปให้เลยอ่าสำหรับชีสนะคะนี่ใช้ได้หมดเลยนะคะจบได้หมดเลยนะแฮมเฮม เบคอนเบคอนเพราะว่าเรา
อันนี้ อันนี้ยึดละไม่รู้ละ ไปยังไงไม่รู้ กูอ่ะอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดำเนินรายการต่อทีอาทีมงานมาครับ
อ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะช่วยพูดช่วยพูดค่าเวลาให้ดีครับผมทีมงานมาป้ามาป้าป้ามาได้นี่เออป้ามานี่อ้อมมาอ้อมมานี่เลย
ค่ะค่ะ สำสำหรับตอนนี้สำหรับ สำหรับตอนนี้นะคะก็ยังอยู่ในรายการกินเป็นเพื่อนนะคะของ Double Tap นะคะ
มาเลยมาป้าป้ามา เฮ้ยนี่ไม่อร่อยมากให้ทุกคนมาดิป้าป้ามาเร็วป้าป้ามา
แต่ว่าตอนนี้ ไม่มีใครเป็นพิธีกรแล้วนะคะ
ป้าป้ามาเออเออ โอเค
สำหรับตอนนี้หายหายไปหมดแล้วเหลือ
ครับนี่กลับ
ทีมงานเข้ามานะ
พูดเลย
กลายเป็น
คะ
ครับพูดเลยครับค่าเวลาก่อนครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ผมกลายเป็นทีมงานนะครับ
สำหรับ
อ่ะ
สำหรับรายการกินเป็นเพื่อนนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะก็
ไอพี่หน้าที่ไปทำอะไรนะ
Five Day Up in Love นะคะเป็นไฟสไตล์ไทยๆตลาดนัดจตุจักรโครงการหนึ่ง
อร่อยมากอันนี้อร่อยจริงครับ อร่อยจริง
หัวหัวอยู่ไหน
ซอยสามสิบเจ็ดนะคะถ้าบอกว่ามาจากรายการกินเป็นเพื่อนเดี๋ยวพิเศษให้เลยอยากทานหน้าไหนเดี๋ยว mix ให้นะคะ
หาสองหน้าได้ด้วย
เมียคือ
ได้เลยฮับสองหน้าเอาไปเลยพิเศษปกติไม่ไม่ได้ขายแบบนี้
เมียซี อีโอนะครับ
อันนี้แม่บ้านครับ
แต่ว่าเราพิเศษให้
อันนี้เมียแวนอันนี้เมียเจ้าของร้านนะครับบรรดาเมียมานั่งแล้วก็ผัวผัวก็เป็นทีมงานโดยปริยายนะครับอดแดกครับ
นี่แม่บ้าน
อ่านะคะเป็นไงคะทานเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมากเลย
ปกติ
เฮ้ยน้องน้อง
ปกติกินเฟรนช์ฟรายจิ้มซอสมะเขือเทศจนเบื่อเบื่อเดิมๆกิน
ตอนพิเคราะห์มามาชั่วโมงครึ่งครับ
อ่า
ไม่หมดมันจะเลี่ยนใช่ปะแต่ว่า
นะอันนี้แล้วก็มี ซอสแบบนี้
อันนี้แบบ dipping sauce
เปลี่ยนมั่งเปลี่ยนมั่งอันนี้มันเป็นพิธีกรมั่งวันนี้แบบขอลาเดี๋ยวกูไปอยู่เบื้องหลังอ่ะ
เป็นมากเป็นมาก เป็นเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
อร่อยอร่อย
วาซาบิวาซาบิ
อันนี้อร่อยค่ะวาซาบิอร่อย
อร่อยใช่ไหมคะชอบชอบอันไหนมากที่สุดชีสต้มยำลาบแล้วก็วาซาบิ
นี่มันขี้เกียจตอบ
ชอบย่างกับวาซาบิ
ลาบวาซาบิใส่แซ่บนะคะนี่นะคะชอบชอบวาซาบิใช่ไหม
ใส่แซ่บใส่แซ่บ อร่อยมากเลย
ติดตามไลฟ์ Facebook ของ Doubletap Beatbox Fanpage ให้ดีเพราะว่าเดี๋ยววันที่สิบแปดเนี่ย เราจะพาไปบุกห้องอัดเพลงใหม่กัน
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับกดติดตามไว้กันก็คือเป็นเพลง underground เพลงแรกเฮ้ยนี่จะกินอีกเหรอจะกินอีกเหรอน้อง
เอ้ยมามาทั้งขาดเลยเว้ยเฮ้ย
พี่มิตร
ครับผม
ผมขอท้าให้พี่มิตรพี่แวนกินเฟรนช์ฟรายให้เต็มปากแล้ว beatbox
เออเออเอาเลยทำเนี่ย
อยากได้เหรอกดว้าวเด็กดว้าวรัวๆเดี๋ยวทำให้
กดว้าวแล้วแชร์แล้วแท็กเพื่อนอีกสามคน
เออ
อ่า
กดว้าวแล้วแชร์แล้วแท็กเพื่อนอีกสามคนแวนกับนี่จะเอาเฟรนช์ฟรายอัดปากแล้ว
เออ
beatbox เลย
เออเป็นจุดเริ่มต้นหรือยังไง
อ่ะมีแล้วมีคนแชร์กับแท็กแล้ ว
เฮ้ยเหี้ยเอาว่าต้องมีต้องมีคนแบบจับยัด
เหรอ เป็นไปไหนที่ชู่
โอ้ยกูรอเวลานี้มานานแล้ว
นี่นะคะอยากจะทำการรับคำท้าจากแฟนคลับด้วยการยัดเฟรนช์ฟรายเพื่อที่จะ beatbox นะคะมีแบบว่า อยากมาอยากแซ่บแบบนี้นะคะก็จะติดตามเอ่อก็จากแล้วเนี่ย ทุกเสาร์อาทิตย์นะคะมาเจอกันได้ของการหนึ่งสองสามที่จะได้นะคะไป
เออเรื่องของแท้เรื่องเอ้ยเรื่องจอกูสัตว์เรื่องจอกู
แค่แค่แค่อ้าวสามสองหนึ่งไป
เอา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  โย่โย่คุณอยู่กับพวกเรา
แรงกายแรงใจกับแฟนคลับขนาดนี้นะคะ
โอ้โหไอ้แมนดูข้างล่างพื้นนี่
อะ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โคตรโกง
ได้
คุณซื้อร้านนี้นะแล้วเขาให้ซอสมาในตลับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นอกจากคุณในกระปุกใช่ไหม
กระปุก
นอกจากคุณจะกินอย่างเป็นไฟแล้วคุณ
อีบ้า
คุณยังสามารถควัก
ควักจิ้มจิ้ม
จิ้มใช่จิ้ม ควักแบบนี้มากินกับไก่หรือหรือกินกับกับอื่นๆอ่ะ
ใช่มันเป็น มันเป็นซอสที่กินได้หลายอย่างเลยกินกับขนมปังทานเป็น spread หน้าขนมปังทานตอนเช้าก็ได้นะคะ
อ๋อใช้พอกหน้าได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อเอาโทษโทษโทษ
แมงสาบอาจแทะหน้านะคะแต่ว่าทานกับขนมปังทานกับผักสลัดได้หมดเลยสำหรับซอสเป็นฟรายเอ้ยสำหรับซอสต้มยำตัวนี้ก็เป็นนางเอกพระเอกเป็นตัวเอกของร้านเราเลยค่ะ
อ่าแล้วมีมีนอกจากสาขาที่อ่าจตุจักรแล้วมี plan จะไปเปิดที่อื่นอีกป่ะครับ
มีค่ะก็ก็จะมีแผนไปเปิดที่เอ่อตลาดตลาดนัดรถไฟประมาณนี้นะคะแต่ว่าจะเป็นที่ไหนเราต้องติดตามในแฟนเพจของ
อ่า
Friday Up in Love นะคะ
เป็นไรมิดเป็นไร
เอาไม่เป็นไร
ขึ้นขึ้นขึ้น
ใครพูดค่อยจากันมิด
ถ้าใครง่วงๆอ่ะมาทานวาซาบิของที่ร้านได้เลยรับรองตื่นนะคะจึงจึงมีเรื่องเล่าอย่างนี้เลย
เออนะฮะ อ่ะโอเคก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับ Friday นะครับ French Fry อ่าเก้าสิบเก้า บาทไม่แพงนะครับราคามิตรภาพแล้วก็เป็นแนวใหม่ด้วยเพราะว่าซอสเขาเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริงเครื่องแม่งหนักจริงเมื่อกี้นะฮะใครเห็นที่ผ่านหน้าก็เห็นว่าเขาให้เนื้อปลากับเนื้ออ่าหมูอะไรมาเป็นชิ้นๆเลย
อ่าแล้ว ใช่เราให้เนื้อจริงๆเลยอ่าเราไม่เราไม่ได้ใช้เบบางคนเอ่อบางท่านที่เอ้ยใช้แบบว่าเบคอนปลอมเปล่าเออ
เออเบคอนจีนอย่างนี้
เบคอนจริงชีสจริงอะไรจริงก็มาลองทานค่ะนะคะขอท้าเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นชีสลาบต้มยำ
เหมือนเราจะกินเฟรนช์ฟรายที่กระเด็นจากปากแหวงแล้วมัน
ประสัน
ไปหลอกเพื่อน
มันเปียกๆชิ้นหนึ่งเออ
เพื่อนอาจจะคิด
ซึ่งไม่ใช่น้ำลายเราเรารู้เลย
อาจจะคิดไปเองอาจจะเป็นน้ำลายเรา
เออเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้พอไฟส่องมาหนูได้เห็นมันเป็นสายฝนตรงเนี้ยค่ะเห็นสายฝนตรงนี้
ไอ้เหี้ยไม่มี มิคิดเองไอ้เหี้ยสตูดิโอเรามันเปิดแอร์มันต้องชื้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ดิเออ
อ๋อเออใช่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 เออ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 
อาจจะเป็นน้ำแอร์นะคะ
ทำไมชื้น
ไม่น้ำแอร์
เออ
ชิ้นเดียวอ่ะมันพุ่งมัน
อ่า
ฮะ
ทำไมชื้นชิ้นเดียว
เออทำไมชิ้นเดียวไม่ชื้นแล้วยุ่ยด้วย
อ้าว ก็ แอร์เทคโนโลยีไอ้ห่าเออแอร์
เออ
ไอ้น้ำไอ้
เทคโนโลยี
มันอร่อย
น้ำไอ้น้
ไอ้น้ำไงเป็นระบบพัดลมไอ้น้ำแบบกระจาย
อืม
รอบทิศทางเดียวพอ
spread spread spread
เออ spread นะครับ
นะคะสำเนียงสำเนียงไม่ดีเท่าไหร่
อ่ะ ก็ฝากผลงานของ Double Tap ด้วยแล้วกันนะครับกับ
ค่ะ
เอ็ม วี เพลงยกมือมานะฮะเป็นเพลงแนว อี ดี เอ็ม ที่ Double Tap เนี่ยทำให้กับภาพยนตร์เรื่องอะไรครับมิตร แดกอยู่
เรื่อง Oversize ทลายพุงนะครับ เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่น comedy นะครับ ของค่าย เอ็ม สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งกำลังก็กำลังจะเข้าโรงฝากเข้าไปติดตามดูในโรงด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วน
ลงอะไรคะ
โรงรับจำนำฮะอุ้ยโรงรับจำนำเหรอโรงหนังสิครับ
จะบ้าเหรอคะ
แล้วก็มี เราจะปล่อยเพลงชื่อสาบานกับพี่
ครับผม
ปล่อยกันเป็น combo ไปเลยนะครับต่อจาก
ฮะ
Oversize ทลายพุงเพลง
ก็รอฟังแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเครดิตให้ด้วย
นี่เหมือนกับเอาเอาเพลงอื่นมาเป็น
อ่ะ
beatbox สักนิดครับ
วัตถุดิบแล้วเรามา improvise อย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะใครอยากให้พี่มิตรนะครับ beatbox และให้พี่แวนแรปนะครับช่วยกดหัวใจครับผมกดหัวใจแล้วก็อยากให้แรปเรื่องอะไรบอกมาเลยฮะตอนนี้เลยเฮีย อ่ะ check it check it check it out มันถึงเวลาที่ผมต้องบอกราแล้วก็เอา อากาศมันอบมันเอา get it on get it on get it on อ่ะวันนี้ต้องลากันด้วยร้าน Friday กินทีไรแม่งก็โคตรฮาเฮ
Yeah. Yeah.
รสชาติสิรสชาติไม่จำเจบอกไปก็ต้องบอกไปว่าต้องไปที่ Friday
Yeah.
แวนกับพิษมาแล้วคุณมาคงไม่ต้องคิด โคตรจะติดอะ Friday มันโคตรจะติดอะกินแล้วมีแต่ถูกอะมันไม่มีผิดอะอ่าแล้วเจอกันในคลิปหน้า
เอ้ ย
บอกเลยว่า Hakuna Matata สนุกกันแน่
เย้ สุดยอดสุดยอด
เอ
เจอกันครับผมเจอกันครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่มีพี่แบนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายแฟนคลับทุกคนนะจ๊ะ